สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ ช่องหนูนาพาไปดูนะคะ ช่อง YouTube บ้านลุงพลนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านป้าซอ นะคะ ครบรอบวันเกิดของน้องมาริโอ พี่ชายน้องเจ้าคุณนะคะ ลูกชายของช่างตั้มคุณพอลลี่ค่ะ นี่กำลังฉลองวันเกิดกันด้วยหมูกระทะนะคะ Happy Birthday เด้อ ทางนี้จัดงานวันเกิดนะคะ ไปดูทางโน้นซิทำอะไร เอาทางโน้นทางโน้น ทางโน้นก็คือครัว อ่า เกิดอะไรขึ้น โอ้จะ birthday จะเป่าที่นี่เหรอ คุณพอลลี่เตรียมเค้กที่นี่ มันเกิดใครมันเกิดคุณ มันเกิดน้องบมาริโอ มาริโอ
แล้วเราจะไปเป่าที่ไหน
อากาศเย็น
ไปเป่าตรงนู้นเลยร้านปลาซอเลยตอนไปถึงเลย
โอ้เตรียมเค้กที่นี่นะคะ
แต่จุดยังไม่ได้เพราะว่าลมแรง
ลมแรง โอ้
เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงอร่อยแน่เค้กนี้
ไปกันค่ะ ไปกันไปเซอร์ไพรส์นะคะ เอ้า มาทางนี้แล้ว โอ้คุณพ่อกับคุณน้อง ถือคนละอัน
เซอร์ไพรส์นะฮะลูกชายคนโตของช่างตั้มนะฮะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้วันแรกนะครับผมแอนนำร้องหน่อยพี่แอนไปไหนแล้ว พี่แอนนำร้องเลยเสียงดีแทน
ฮะเอาแม่สามสี่
แฮ
แฮป
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้จุดยังไม่ได้จุด
อ๋อยังไม่ได้จุดไฟ
ต้องจุดด้วยเหรอมัน
ต้องจุดก่อนต้องจุดก่อน
มันลมแรง
จุดก่อน จุดก่อนจุดก่อนถึงจะร้องได้
นี่ นี่เจ้าภาพอยู่นี่
นี่มาริโอคนไหนคะ
สวัสดีครับคุณลูกมาริโอสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทั่วทั่วห้องเลยนะคะ
สวัสดีครับ กี่ขวบ
สิบห้า
โอ้มสองมสามเนี่ย จักน้อยกับสิใหญ่มปลายกับใหญ่
อันนี้อันนี้อะไรน้องไอเดียเขาเรียกอะไรนี่ นี่เขาเรียกอะไร
โอ้โทษมมปลายกับสิสูงใหญ่เลยแหละปานพ่อเลยล่ะบัดนี้
สูงแล้วนี่นะ
อืมนี่ก็ถือว่าสูงอ่ะ
ช่องใหญ่โบยแล้ว
โอ้โห ไหนล่ะมันเกิดใคร
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนะหลังจาก
คนไหนมันเกิดใคร เหรอ
มาดูแบบเรื่องไม่ใช่
โอ้มาถึงแถวนี้น้ำลายไหลเลยอ่ะ
หอมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกหน่อยลูกเรียกหน่อย
ใครนี่เราอยู่กับหมาตัวนี้
กินครับ
จุดเจ็ดยังจุดเจ็ดยัง
ระเบิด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 
หมูมาตอยกินหมูกระทะไหมมาตอยมากินหมูกระทะกับน้องโอไหมนี่
ระเบิดระเบิดระเบิด
เจ็ดยังเลย
ไป
เร็วปิดไฟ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  Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
คนนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเนาะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy
birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานก่อนลูก
ขอให้หล่อเหมือนพ่อ
ขอให้เป็นคนดี เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นที่รักของทุกคนลูก
ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่พัดเด้อพัดอย่าเป่าเด้ออย่าเป่าเด้อ
พัดเอาพัดเอาพ่อพ่อตั้มบอกพัดเอาพัดเอา
จะเอาหนุ่มญี่ปุ่นหรือหนุ่มเกาหลีป่ะ
อ่าอ่าอ่า
สองมือเลยลูกตบตบตบ
เออ
หล่อหล่อเฟี้ยวเลย
ไปเปิดไฟสุขสันต์วันเกิดน้องโอนะน้องครับ
ทุกคนเชิญค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องโอลูกช่างตั้มนะคะเป็นหนุ่มแล้วนะคะ
ไม่
น้องโออายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับสิบห้าครับ
โอ้สิบห้า
คลิปนี้
หล่อเลย
นี่ค่ะ
มื้อนี้การ
อยากเป็น
มื้อนี้การ
ขออนุญาตลงคลิปนี้นะคะ
อ้าวนะน้อง
อ่าอ่าอ่าแม่มีอะไรให้น้อง มีของขวัญให้น้องด้วยนะพี่ดาปูมีของขวัญให้มาริโอด้วยนะคะ
โอ้
นี่จากน้องแพรวาฝากมานะคะ ขอบพระคุณนะคะ น้องแพรวาฝากมา
แพรวาฝากมา
Happy birthday น้อง
ลูกชายโอปป้าตั้มค่ะไปค่ะ
มาริโอนะคะ ขอบพระคุณมากมาก
ป้าซอป้าซอพูดหน่อยป้าซอ
ป้า
ป้าซอก็วันที่เจ็ดเดือนมีนานะคะวันที่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้อวยพรให้หลานตายแล้ว
ให้อวยพร
อวยพรให้หลาน
โอ้ทางานเดี๋ยวนะลูกนะหาก่อนนะ
เอาหาตังค์
เดี๋ยวมีมีให้ตีให้ตังค์ด้วยนะ
ให้อวยพรแบบ
โอ้ยขอให้หลานเรียนดีๆนะลูกนะ
เอาเรียนดีๆเรียนเก่ง
พี่ใหญ่ของน้อง ขอให้รักน้องมากๆนะ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา เหมือนยายซอนี่แหละ
ๆเออ
จะไหลมา
เอ
ย่านะคะ ขอบคุณป้าซอนะคะ
คนที่อายุเยอะที่สุดมาอวยพรนะ คือคนเฒ่าคนแก่นะ
อย่าให้ป้าคำใสมามันจะยาวใช่ไหมป้าคำใสอวยอวยยาวอวยยาวเอาคุยเล่นนะคะ
ไม่ธรรมดานะ
เจ็ดจ้า
วันที่เจ็ดเดือนหน้านะไปไหน
ใส่เลยใส่เลยหมูใส่เลยจ้าวันที่เจ็ดเดือนมีนาจะซอ
วันที่เจ็ดไปมุกดาหารหมดเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะจะซอ
เดือนมีนานะผม
พอมาสไตล์ใดมือนี่ เกาหลีป่ะ นุ่มเกาหลี
มันแปลกนะพี่
อันเด็กเกาหลีหนึ่ง
ใครมีตะเกียบผู้นั้นรอดนะครับตอนนี้นะฮะตะเกียบมีนะ
นี่ผู้ที่มาร่วมงานนะคะเอา Happy Birthday ค่ะน้องมาริโอนะคะนี่ลูกชายช่างตั้มเองนะคะ น้องเปรี้ยวก็มาร่วมด้วยนะคะน้องเปรี้ยว เปรี้ยวอยู่ข้างล่างนี่นะคะแม่ผูกโซ่ไว้
คุยหน่อยก็ได้
เซินแซบกับเซินแซบน้องไอเดียก็
ต้องปิดก็ได้
น้องไอเดียก็มา
เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูกล้องวงจรปิดนะ ของหายนะ
ไม่ต้องปิดร้านนะคะ
มาเลยมาเลยมาต่อย
ลี่กับพี่เสือบอกไม่ต้องปิดร้านนะมาเลยนะ
มาเลย
ย้อนดูกล้องวงจรปิดนะ
เนื้ออะไรบ้างนี่
ไอเดียเดินไปดูพี่ดู
ไอเดียกำลังอร่อย
ค่ะช่องหนูนาพาไปดูนะคะ
ไอเดียบอก
ช่องนมเปรี้ยวกอกๆจ้า
กำลังแซ่บ
Happy Birthday น้องมาริโอนะคะ